จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับช่อง thedinner ครับผมวันนี้เรามาขึ้นเขานิพันธ์นะครับ มานับก้าวกันดูเนาะว่ามันมีบันไดกี่ขั้นเสบียงวันนี้ก็มีแค่น้ำดื่มคนละขวด ครับสมาชิกครับน้องภู น้อง โอเคนี่คนนี้เจอกันประจำครับคุณอ้น ครับเริ่มกันเลยครับผม
ไว้ก่อนไหม
ลื่นด้วยครับลื่นด้วยโอเคนี่เรา
เนี่ย
ไหว้ขออนุญาตขึ้นเขาขอให้ไม่มีเหตุอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเริ่มขึ้นกันแล้วครับ ขั้นบันไดค่อยนับขาลงก็ได้ เป็นวัดเขานิพันธ์นะครับอยู่ในเขตอำเภอเวียงสะมาชมกันดูมันเป็นสถานที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจดี ครับ
ไม่ผมจะมาปีนเขาหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่กล้ามาคนเดียวด้วย
นะ โอเคครับตามกันไปเรื่อยๆ ขณะนี้ก็4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับ4:51ใกล้5 โมงเย็น
ว่าน่าจะลงมาก็น่าจะมืดพอดีน่าจะไอ้มีตีหกอะ
นะ
ใช่
ลองดูก็น่ากลัวอยู่ ทางค่อนข้างจะลื่นครับเพราะช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ก็เป็นทางเดินไปเรื่อยๆนะครับขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นำทีมโดยคุณอ้นครับผม อะไรครับคุณเจออะไรครับ
รูถ้ำ
อ๋อรูถ้ำนะครับ มันน่าจะเป็นทางน้ำไหลนะ
ที่จริงเราขึ้นทางนี้ได้
ที่จริงเราไปเอามอไซค์มาขึ้นทางนี้ก็ได้ดิ
ใช่ใช่
โอเคระวังลื่นครับระวังลื่น ลื่นครับ นำไปเลยครับหนึ่ง มาเริ่มต้นกันอีกครับหลังจากที่ผ่านมาจากทางโน้นเดี๋ยวขากลับเราจะ ลองนับขั้นกันครับ ทางเริ่มชันขึ้นนะครับ ตอนนี้ มันจะมีการทิ้งแล้วก็ล้างท้ายกันครับวัยรุ่นสองคนยังไหวอยู่ครับสบายสบาย นำทางโดยวัยรุ่น ช่วงนี้ฝนตก เยอะบันไดค่อนข้างจะลื่นใครจะมาขึ้นนะครับต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยก็ลุ้นไปด้วยกันครับว่าข้างบนจะมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ที่เคยขึ้นเขามาก็มีพระพุทธรูปนะ ส่วนใหญ่มีพระพุทธรูป แต่ละคนยังไม่มีอาการเหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ผมว่าคุณสร้างก็ได้เก่งเนาะ
เนาะ
ใช่
คนสร้างสุดยอดเลย ไหวไหม
ไว้
ยังมีขึ้นไปต่อครับ
โอ้พี่ตรงนี้โคตรสวยเลย นี่ นี่โคตรสวยเลย เอ้ยแนนไม่รู้ด้วย ไหวไหมครับ
ไหวครับได้ครับ
นี่ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจห้องน้ำก่อนเลย
นี่ขนาดลงน้ำให้ด้วย
ห้องน้ำนี่ก็จะมืดหน่อย โอ้เห็นถนนเส้นหลักเลย
นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ข้างบน องค์ใหญ่มาก วันนี้ก็มีหนังกลางแปลงเนาะไม่รู้เนื่องในโอกาสอะไร
ใช่ใช่ กลางคืน
ไม่รู้เนื่องในโอกาสอะไรกลางคืนจะมีหนังกลางแปลงอยู่ข้างล่าง
มีดูฟรีใช่ไหม
ดูฟรีใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ไปดูกว่า
ดูบรรยากาศโดยรอบครับบรรยากาศโดยรอบมีพระพุทธรูปองค์เล็กอยู่หนึ่งลูกมีห้องน้ำอยู่ด้านล่าง แล้วก็พระพุทธรูป รูปใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเราก็ นั่งพักหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงกันนะครับ
โอ้โห อันนั้นทำความดีใช่ไหมเนี่ย ทำความดีใช่ไหม โอ้ย
นับว่าบุญถึงชาติหน้าเลย
โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะลงกันนะ
นะครับหลังจากที่พักเหนื่อยกันพักแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมจะนับขั้นนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่นี้ฮะ นี่ผมนับขั้นที่หนึ่งเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26โอเค นี่26แล้วเดี๋ยวผมจะนับขั้นลงไปด้วยนะ แล้วเราจะได้รู้กันว่ามันกี่ขั้นเนาะ เท่าไหร่26
27 28 29 30 31 32 33
ไปเรื่อยๆเลยครับ นำเลยครับลงก็น่าจะง่ายกว่ากินน้ำเสร็จแล้วก็เราอย่าทิ้งนะครับเราเก็บกลับไปด้วย
ชิบหายผมตั้งน้ำไว้ข้างบน
ไม่เป็นไร
1 42 43 44 45 46 47 48 ขาสั้นไปเลยตอนนี้
100ผ่านไปครับ100ผ่านไป เท่าไหร่แล้ว146
น่าจะพ้น200ขั้นเลย
น่าจะพ้น162แล้วนะครับ ก็น่าจะเกินครึ่งทางแล้วนะ น่าจะเหลือช่วงลงอีกช่วงเดียวแล้ว
โอ้โหทางนี้น่าเที่ยวนั่น
นี่ต้องเดินดีๆนะเลือกเอาว่าจะเดินลงหรือจะกลิ้งลงเลย200แล้ว200แล้วตอนนี้รู้สึกว่าขาจะสั่น300 306แล้ว มาถึง306ก็มาออกทางด้านหลังนะครับแต่เราขึ้นมาจาก ด้านหน้าเราต้องกลับไปที่ด้านหน้า โอเคเที่ยวได้เที่ยวอยากรู้ได้รู้แล้วว่ามันมีทั้งหมด
440 ขั้น
440 ขั้นครับผม วัดเขานิพันธ์440 ขั้นครับโอเคครับใครอยากให้ ทีมงานพวกเรา ไปขึ้นเขาที่ไหนอีกคอมเมนต์ได้ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ไลค์แชร์ขอบคุณครับ